คือธรรมะของพระเจ้าเนี่ย ถ้าเราไม่มีพื้นฐานเลยเนาะมันก็ เข้าใจยาก เพราะอะไรเพราะว่าเจ้าท่านท่านตรัสรู้ คือธรรมะมันเป็นเรื่องของใจไง เป็นเรื่องของนามธรรมเป็นเรื่องที่ไม่มีรูปร่างให้มันแล้วเราจับต้องได้ อย่างความคิดอย่างเงี้ย อย่างอารมณ์ความปรุงแต่งเนี่ย นะครับ มันเกิดขึ้นในใจ มันมันไม่สามารถที่จะเอาออกมาให้ดูได้ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ธรรมะเราต้องเข้าใจประเด็นต้องเข้าใจอันดับแรกเลยนะครับแล้วว่าเราเรากำลังศึกษาเรียนรู้สิ่งที่ไม่มีตัวตนจับต้องให้เราจับต้องได้ เป็นเรื่องของนามธรรม เป็นเรื่องของความรู้สึกภายในใจ จิตหรือใจเนี่ยมันโดยความหมายเนี่ยก็คือจิตก็คือธรรมชาติที่มันรู้สึกได้ เป็นธรรมชาติที่รับรู้อารมณ์ ไม่มีรูปร่างไม่มีตัวตนให้มองเห็น นะครับภาวะของภพเนี่ย ภพชาติเนี่ยมันมีสองความหมาย ภพชาติที่ที่ที่ไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นพรหมเป็นเกิดเป็นไปเกิดในทุคติพวกนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอย่างเงี้ย หลังจากตายแล้วเราเราหมดลมหายใจเนี่ย จิตจุติจิตกับปฏิสนธิจิตเนี่ยมันจะไปตามตามกรรมที่เรา เราทำไว้เราทำความเคยชินแบบไหนไว้ในตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยเคยทำความชั่วกินเหล้า ขาดสติ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโกหก ลักทรัพย์อะไรเงี้ย ทำความที่ไม่ดีทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยไอ้พวกนี้มันสะสมอยู่ในใจมากๆเนี่ยถ้าเราไม่เคยรู้ธรรมะไม่เรียนธรรมะแล้วเนี่ย มันตอนจิตดวงสุดท้ายที่เราจะหมดลมหายใจเนี่ยมันจะมีนิมิต คือมันจะมีภาพปรากฏในจิตของเราเหมือนเรานอนแล้วมันฝันนะ มันก็จะเป็นเป็นภาพความเคยชินที่เราเคยทำไว้ ถ้าเราไม่เคยทำบุญกุศลไว้เลยนะไม่มีศึกษาเรียนรู้อย่างเงี้ยมันมีภาพไม่ดีขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มัน มันมันจะไปเกิดในในทุกขติทุกขติก็เป็นพวกนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอะไรพวกเนี้ย มันก็ ไอ้ตรงเนี้ย คือความความเชื่อแบบเนี้ยมันเป็นสเกลใหญ่ นะครับเป็นสเกลใหญ่ซึ่งเราปฏิเสธจะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันไม่มีอยู่เพียงแต่ว่า มันต้องถึงเวลาแล้วเราเราเข้าไปสัมผัสเรียนรู้ของเราเองพอเราเรารู้เองเราจะออกกลับมามาเล่าให้คนอื่นฟังก็ไม่ได้ นอกจากเราฝึกปฏิบัติจนถึงระดับหนึ่งอ่ะจิตมันมันพัฒนาสติจนแข็งแกร่งมีกำลังมากๆจนละเอียดเนี้ย ยังไม่ทันตายเรารู้เราจะรู้แล้วเราก็มาเล่าให้เขาฟังอย่างครูบาอาจารย์หลวงพ่ออะไรต่างๆเนี่ยท่านท่านมาเปิดเผยความลับพวกนี้แต่มันก็แค่แบบแค่พูดให้ฟังเฉยๆมันเอามาออกให้ดูเป็นตัวเป็นตนไม่ได้ นะครับ ก็อันนี้คือแบบหนึ่งความเชื่อแบบหนึ่งคือไอ้สเกลไอ้ความความหมายแบบหนึ่งของภพชาติแต่ความความความหมายภพชาติอีกแบบหนึ่งเนี่ยผมเคยพูดไว้เนาะหลวงพ่อพุทธทาสท่านชอบชอบพูดที่นี่แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยคือภาวะของภพชาติที่เกิดขึ้นในใจ มันเกิดจากเอ่อความปรุงแต่ง ด้วยความอยากนะครับ หมายถึงยังไงหมายถึงว่า เรายังมีลมหายใจอะอย่างเงี้ย มันก็เรามีอายตนะภายนอกกับภายในเนาะตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย สัมผัสเออมันจะคู่กันตาหูจมูกลิ้นกายใจก็รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์ อันเนี้ยหกตัวเนี่ยมันมันมันมีอยู่ในตัวเรานะ มันมีอายตนะภายในคือที่เรามีอยู่ทุกคนเนี่ยก็คือมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจเนี่ย แล้วก็ อายตนะภายนอกซึ่งเรา มันมีอยู่ทั่วไป ก็เป็นพวกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะฮะ อย่างตากระทบรูปเนี่ย มันจะเกิดเขาเรียกจุดกระทบหรือว่าภาษาธรรมะเขาเรียกผัสสะจุดกระทบตรงเนี้ย พอกระทบกันปุ๊บมันจะเกิดเกิดความรู้หรือว่าวิญญาณ นะครับอย่างอย่างตากระทบรูปก็เรียกว่าจักขุวิญญาณวิญญาณทางตานะครับหูก็หูกระทบเสียงก็ เอ่อฆานะวิญญาณเอ้ยไม่ใช่แต่หูกระทบเสียงก็อะไรอะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจภาษาบาลีผมไม่ค่อยรู้ <laughs> มันก็จะเกิดจุดกระทบจะเกิดเป็นวิญญาณทางตาทางหูทางวิญญาณทางจมูกวิญญาณทางเอ่อลิ้น วิญญาณทาง กายแล้วก็วิญญาณทางธรรมอารมณ์ที่มันมันมันเกิดขึ้นเนี่ย ไอตอนที่มันกระทบกันเฉยๆนะมันมันยังไม่เป็นไรหรอก มันก็อ๋อรู้สัญญาก็จำได้อ๋อนี่ผู้หญิงนะผู้ชายนะนี่บ้านอะไรเงี้ยรู้ แต่มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า มันเกิดความอยากถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่เราอยากได้หรือว่าอยากไม่ได้เนี่ยตัณหามันเกิดตรงนี้แหละมันเกิดตรงที่มันกระทบกันนี่แหละ ตัณหามันจะมันจะพาให้ใจเราไหลไปเลยปรุงแต่งอันนี้ภาวะของภพเกิดขึ้นแล้วในขณะที่เรายังมีลมหายใจยังเป็นๆอยู่นี่แหละ ถ้าเราสังเกตเราก็จะรู้